อุ๋งอิ๋งครับอยู่ตรงขามบ้าน บ้านอยู่พูนนะครับ นะพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ ผลพ่อเอกปูย ปูยเนี่ย นะครับเป็นเกี่ยวเขาแล้วเมื่อวานนี้นะครับ เนื้อที่เจ็ดไร่โดยประมาณนะครับ
วันนี้ท่านกำนันมาตรวจการนะครับ โอเค ไม่จืดนะ
นี่ถ้าถ้าดินมันแห้งปั๊บมันมาอันนี้ไหม
แมน
เออ
เขียด
เพราะว่าดินบ่แห้งมันมันเป็นห้อยล้อนะ
อืม
อันดินแห้งมันมันสิบ่เป็นห้อยล้อ
วัตถุประสงค์ของเรา วัดบ้านโรงเรียน นี่ครับอันเดียวที่เฮ็ดเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่สามารถทำการแสดงได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างแห้งเลยก่อนทำการแสดงค่ะเจ้าภาพเพิ่นก็เลยเลื่อนค่ะพี่น้องค่ะเลื่อนงานจากเมื่อวานไปเป็นวันที่สิบเก้าเนาะค่ะสถานที่เดิมค่ะพี่น้องอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะทีมงานรถตู้พนนท์แม่บีก็ได้เดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษเลยค่ะพี่น้องไปที่บ้านของอีหลาทันทีเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ไปถึงกันดึกๆแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะส่วนระหว่างทางเนาะค่ะอีหลาก็ได้เล่นกับน้องหมาค่ะพี่น้องน้องหมาที่อยู่หน้าเซเว่นเนาะค่ะเพราะว่าทีมงานน่ะไปรอกันอยู่เซเว่นกับพี่น้องอีหลาก็ได้เล่นกับน้องหมาค่ะเป็นตาฮักค่ะค่ะน้องหมาก็เหมือนจะฮู้เนาะค่ะว่าผู้ใดเป็นคนจิตใจดีเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นคนเป็นตาฮักน้องหมาก็ได้จุ๊บอีหลาไปที่นึงค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นตาฮักดีค่ะ ค่ะ ส่วนตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องพ่อเอกกับรถจี๊ปคู่ใจค่ะก็ได้เดินทางไปเบิ่งหน้าสนามโรงเรียนค่ะพี่น้องพร้อมกับทั้งพ่ออาชิตะเนาะค่ะไปเบิ่งหน้าสนามโรงเรียนบ้านจานหนองคูที่เพิ่นใช้ในการทำการแสดงตอนมื้อที่งานบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเลื่อนจากวันที่หนึ่งมาเป็นวันที่สามก่อนที่จะถึงวันที่สามวันที่สองเนาะค่ะพี่น้องก็มีฝนตกลงมาค่ะฝนตกลงมาอย่างแห้งเลยก็เฮ็ดให้ดินอ่อนค่ะดินสนามอ่อนพ่อรถของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเดี๋ยวขนเวทีแล้วก็ขนเครื่องเสียงขนหลายๆอย่างมาเฮ็ดให้รถติดลมค่ะพี่น้องก็ได้ไปใส่รถแมคโครในการมาดึงมาลากเนาะค่ะพี่น้องค่ะดินมันลื่นก็บ่สามารถที่จะแล่นรถได้ค่ะต้องใส่รถใหญ่ในการดึงลากเข้าไปค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้พื้นสนามโรงเรียนนี่บ่เรียบเหมือนเดิมเนาะค่ะหลังจากเสร็จงานแล้วเรียบร้อยพ่อเอกก็ได้ไปปรับพื้นที่ให้หน้าโรงเรียนคือเก่าสนามโรงเรียนคือเก่าพี่น้องเพื่อที่จะให้สวยงามในการส่งขึ้นโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะปรากฏว่ามื้อนี้ค่ะเพิ่นไปเบิ่งความเรียบร้อยกับพี่น้องว่าเรียบร้อยบ่เนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
วันนี้ท่านกำนันมาตรวจการนะครับ โอเค ไม่จืดนะ
นี่ถ้าถ้าดินมันแห้งปั๊บมันมาอันนี้ไหม
แมน
เออ
เขียด
เพราะว่าดินบ่แห้งมันมันเป็นห้อยล้อนะ
อืม
อันดินแห้งมันมันสิบ่เป็นห้อยล้อ ดึงลบหลังสินะพอจิตะ
อืม
ดึงลบหลัง ดึงฐานลบหลัง
แก้ว ไม่ใช่ปัญหาหรอกข้าวเดียว สบายมาก
หน้าสนามก็บ่ค่อยเรียบปานใดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อที่เอารถมาเกรดนั่นพื้นทางหน้าเนาะค่ะพี่น้องดินก็ยังอ่อนๆอยู่ค่ะพอรถเหยียบไปมันก็เป็นห้อยล้อรถขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องพ่อเอกบอกว่าเดี๋ยวเอารถมาเกรดหน้าสนามอีกที่นึงค่ะพี่น้องมันก็จะเรียบคือเก่าค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะพี่น้องโรงเรียนก็จะได้พื้นที่สวยงามขึ้นคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เท่ากับเป็นการเตรียมงานเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอีหลาบ้านอีหลาจะมีงานใหญ่อีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องน่าจะเป็นผ้าป่าเนาะค่ะเพื่อที่จะหาทุนสร้างตรงเนี้ยค่ะพี่น้องตรงนี้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ค่ะพออาชิตาเพิ่นก็บอกว่า ตรงนี้บ่ฮู้ว่าคนก่อนเนาะค่ะก่อนที่ท่านพระอาจารย์ปลัดบุญหนุนนี่เพิ่นจะมาอยู่นี่เนาะค่ะหลวงลุงของอีหลานี่ค่ะก่อนที่เพิ่นจะมาอยู่ตรงนี้บ่ฮู้ว่าตรงนี้เพิ่นจะวางแผนเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะพี่น้องมันจะเป็นดินที่สูงขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นถมสูงขึ้นมาอยู่ตรงประตูนี่เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็พื้นเพิ่นเทพื้นแล้วก็เทเสาเพิ่นบอกว่าจะเอาเสาออกค่ะพี่น้องแต่ว่าเอาพื้นไว้ค่ะพี่น้องตรงนี้เพิ่นจะเอาพระมาค่ะเอาพระมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยหาทุนค่ะพี่น้องในวันที่สามสิบธันวาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใดว่างก็ไปเฮ็ดบุญบ้านอีหลานำกันเนาะค่ะพี่น้องมื้อนั้นรับรองเลยค่ะว่าสถานที่จอดรถนี่เยอะแยะมากเลยค่ะพี่น้องเหมือนกับตอนไปขึ้นบ้านใหม่ของอีหลาปีที่แล้วเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะคาดว่าเพิ่นจะเฮ็ดปรับพื้นนาเนาะค่ะพี่น้องปรับถนนเป็นพื้นนาตรงนั้นสามารถรถแล่นลงไปจอดได้คือปีที่แล้วเนาะค่ะก็มีหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาเต็นท์ไปกางค่ะพี่น้องไปกางรับลมหนาวอยู่ข้างบ้านอีหลาคือปีที่แล้วปีที่แล้วป้าแขกก็ไปค่ะพี่น้องค่ะตอนขึ้นบ้านใหม่อีหลาเนาะค่ะก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะนอนอยู่ทงหน้าข้างบ้านอีหลากับหมู่หลายๆคนเนาะค่ะก็ม่วนดีค่ะพี่น้องก็ได้ไปฮู้จักพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของอีหลาเนาะค่ะอยู่ตรงนั้นหลายคนที่บ่เคยฮู้จักกันค่ะพี่น้องเหมือนใจเดียวกันเลยค่ะพี่น้องเหมือนใจเดียวกันพูดจาภาษาเดียวกันไปคุยกันเนาะค่ะม่วนๆค่ะมื้อพี่น้องค่ะปีนี้ก็วันที่สามสิบเนาะค่ะผู้ใดว่างก็ไปค่ะเป็นไปเฮ็ดบุญบ้านอีหลาเนาะค่ะ ส่วนบ่ายของมื้อนี้ค่ะพ่อเอกเพิ่นก็ได้ออกไปกับรถจี๊ปคู่ใจอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะพาพ่อนนท์ไปเบิ่งนาค่ะนาที่พ่อเอกแม่หน่อยอีหลาอุ๋งอิ๋งซื้อไว้ค่ะพี่น้องอยู่ทางวัดนะคะอยู่ใกล้ๆวัดทางวัดเนาะค่ะพี่น้องเจ็ดไร่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
น้องอิงครับอยู่ตรงขามบ้าน บ้านอยู่พูนนะครับ นะพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิง นะครับ ผลพ่อเอกปูย ปูยเน่ นะครับเป็นเกี่ยวเขาแล้วเมื่อวานนี้นะครับ เนื้อที่เจ็ดไร่โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ พ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงเพิ่นซื้อไว้นะครับ ไว้จะเห็นนะ ครับบรรยากาศสดชื่น นะครับลมว้อยว้อยพี่น้องหนาวแล้วบรรยากาศแม่ชี้รถยิบเบิ้งท่องให้ท่องน้ำพี่น้อง ให้มันแห้งดีๆก็ไปชี้ไปหาหนูเนาะ
มันเลยแห้งอะมันน่าจะแบบนี้
นะครับ
มันท่วมลงในทางเลยนะ
ครับ โอ้จะไม่ได้ถมเข้าไปฮอดกระท่อมน้อยเมื่อกี้เนี่ย จอดปั๊บเดี๋ยวยังขี่เลยเนี่ย
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนก็จะดีใจปลื้มใจเนาะค่ะพี่น้องส่งลูกถึงฝั่งฝันค่ะพี่น้องได้บ้านได้รถได้นาเป็นของตัวเองแล้วค่ะพี่น้องข้าวปีนี้เพิ่นก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะก็มาตากสนามหน้าบ้านเลยค่ะพี่น้องตากลานหน้าบ้านอีหลาเลยค่ะมีพื้นที่ในการตากข้าวอย่างดีเลยค่ะพี่น้องกว้างขวางเสียอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้พายุเข้าฝนตกข้าวก็เลยบ่ได้แห้งคักเพิ่นก็ยังต้องกองกองไว้แล้วก็เอาผ้ายางเอาหยังปิดไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องมื้อแดดๆก็ค่อยตากอีกทีนึงค่ะ ค่ะพี่น้องได้ยินว่าแม่หน่อยเพิ่นจะบ่ขายเนาะค่ะข้าวอยู่นาของอีหลาปีนี้ค่ะเพิ่นจะเก็บไว้เนาะค่ะเก็บไว้ถ้าต้อนรับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องที่ไปเยี่ยมยามบ้านอีหลาค่ะต่อไปนี้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่ไปเยี่ยมอีหลาอยู่บ้านกับพี่น้องก็จะได้กินข้าวนาอีหลาเลยค่ะ ค่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยบ่ได้แวะมาบ้านอีหลาเนาะค่ะเพราะว่าพ่อกานต์ชัยก็จะไปหน้างานเลยค่ะเพื่อจะไปนอนพักอยู่หน้างานเลยค่ะพี่น้องพร้อมทั้งแอดมินพวงมานี่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะไปเฮ็ดคอนเทนต์กันอยู่พุ่นค่ะพี่น้องค่ะส่วนแม่หน่อยค่ะพี่น้องแม่หน่อยแล้วก็ทีมพ่อนนท์แม่บีเนาะค่ะก็จะเดินทางไปงานค่ะเพิ่นก็จะเตรียมกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องเตรียมของฝากของต้อนไปฝากพ่อกานต์ชัยนี่ล่ะค่ะความฮักความแพงที่มีต่อกันเนาะค่ะพ่อกานต์ชัยก็เป็นพ่อผู้หนึ่งที่ฮักอีหลาเนาะค่ะพี่น้องฮักอีหลาด้วยความจริงใจค่ะพี่น้องค่ะฮักโดยที่บ่หวังผลตอบแทนอิหยังเลยค่ะเพิ่นก็ฮักลูกสาวแต่มื้อแรกดูแลลูกสาวแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้ค่ะส่วนแม่หน่อยค่ะแม่หน่อยกับทีมหลังบ้านเนาะค่ะทีมป้าๆของอีหลาก็บ่ลืมของฝากของต้อนที่เอาไปฝากพ่อกานต์ชัยเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปของฝากกันค่ะ
แต่ว่ากลับแม่
ปาดของฝากเลย
ปาด ต้องผ่านเขาก่อน
ต้องผ่านเขาก่อนเถอะ <laughs> ต้องผ่านเขาก่อนเถอะ
ป้าปลาทูใหญ่ก็ให้เราตีปะดา กระซังเนาะเราก็รู้ดอก
เกี่ยว
มา
เดี๋ยวโทรหาเรากัน ประดานเพชรเนี้ยกินไปให้บักย่างไรพุ่นล่ะกินฮอดกันไรเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ยังมา ป้าปลาดาไปเอาถุงไหมอย่างอันใหญ่แท้
เออ
มา
ใส่พี่เอาซ้ำพี่
โอ
พ่อใหญ่ก็ของข่อยอีก
้
เห็นอย่างเงี้ย
หมดรถกูกับนี่ ทอดเลยค่ะ
ป้า
อันนี้แจว
อันนี้ตำแก้ว
จะอ่อน
แม่แก้วมาทีรักกินก่อนเจ้า
เออให้ข่อยอิ่มก่อนได้ยาย
นี่แหละค่ะพี่น้องความฮักความแพงที่มีต่อกันเนาะค่ะถึงแม้ว่าบ่ได้มาก็คิดฮอดกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านโพวงตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ